สวัสดีครับ วันนี้มาดูตัวเลข 72 ตัวเลขเพื่อชีวิต ตัวเลขนำวิถีชีวิตกับตัวเลขอัตรากำไรหรืออัตราดอกเบี้ย 6% นะครับ พร้อมกับกรณีตัวอย่างซื้อบ้านเงินผ่อนนะกู้ซื้อบ้านเงินผ่อนกับธนาคาร ตัวเลข 72 คือตัวเลขที่อัตรากำไรหรืออัตราดอกเบี้ยคูณกับเวลานะครับ เท่ากับ 72 นะครับ เป็นการหาว่าเวลาเท่าไหร่ที่จะคืนทุน หรือเงินเป็น 2 เท่าของเงินต้นนะครับ จากภาพที่เห็นนะครับ 1 2 3 4 8 9 12% นะฮะคูณกับระยะเวลา 72 36 24 18 9 8 6 เท่ากับ 72 นะ อันนั้นคืออัตราดอกเบี้ยที่เราคุ้นเคยกันดี แล้วก็อยู่กับชีวิตประจำวันของแต่ละคนทุกคนนะฮะ ไม่พ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยเหล่านี้นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ อัตราดอกเบี้ย 1% เงินกู้กองทุนหมู่บ้าน อัตราดอกเบี้ย 8% ของธนาคารนะครับ อัตราดอกเบี้ย 4% 5% อัตราเงินปันผลของบริษัทนะครับ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารนะครับ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิตต่างๆนะฮะก็จะตัวเลขก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะครับ อัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 8 9 นะฮะที่ลงตัวนะฮะยกเว้น 5 นะครับที่ไม่ได้เป็นตัวเลขลงตัวนะฮะระยะเวลาคืนทุนของอัตราดอกเบี้ย 5% คือ 14.4 นะครับ ซึ่งอัตรา 5% นี้จะคุ้นเคยกันดีหรือเห็นบ่อยๆก็จะเป็นอัตราเงินปันผลนะฮะ Dividend Yield ของบริษัทต่างๆในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นนะครับ ระยะเวลาการคืนทุนก็จะสั้นลงนะครับ เป็นที่คุ้นเคยกันดีนะครับ แล้วอัตราเหล่านี้ไม่ใช่เฉพาะอัตราดอกเบี้ยนะอาจจะเป็นอัตรากำไรบริษัทนะครับ ถ้าเราอยากทราบต้นทุนที่เราจะคืนทุนได้เมื่อไหร่ แล้วก็เราจะต้องทำอัตรากำไรได้เท่าไหร่ ก็สามารถคำนวณได้จากตัวเลขเหล่านี้นะครับ ซึ่งก็คือตัวเลข 72 นั่นเองนะครับ เอามาคำนวณได้ง่ายๆครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างการ กู้ธนาคารซื้อบ้านเดี่ยวนะครับ สมมุติราคา 3 ล้านนะครับ ผ่อน 30 ปี 360 เดือนนะครับ ผ่อนเป็นงวด งวดละ 17,986 บาท 51 สตางค์นะครับ ถ้าคิดอัตรากับ อัตราเงินผ่อน กับ เงินต้นนะฮะ เนื่องจากผ่อนเป็น เดือนนะครับ คูณ 12 เดือนนะครับ เป็นตัวตั้งแล้วหารด้วย 3 ล้านนะฮะจะได้ สัดส่วนเป็น 7.195% นะครับ อันนี้คือสัดส่วน เงินที่จ่ายแต่ละงวดกับเทียบกับเงิน ต้นนะครับ เงินต้น 3 ล้านนะครับ เงินที่จ่ายแต่ละงวด 17,986.51 นะครับ ตัวเลขผ่อนแต่ละงวดนี้ได้จากการคำนวณแอปพลิเคชันนะครับ ด้านขวามือนะครับ คำนวณ 30 ปีก็จะได้ตัวเลข แต่ละงวด ออกมา ซึ่งเป็นแอปพลิเคชัน ใน เครื่องคิดเลขในมือถือง่ายๆนะแต่ไปที่หัวข้อสินเชื่อก็จะได้คำนวณได้นะครับ ว่าแต่ละงวดเราจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ แล้วก็ป้อนตัวเลขเงินต้น แล้วก็ดอกเบี้ย เปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ย แล้วก็ระยะเวลานะครับ มันก็จะคำนวณให้นะครับ ในที่นี้จะเห็นว่า ตัวเลขอัตราเปอร์เซ็นต์ที่เราป้อนเข้าไปคือ 6% นะครับ แล้วก็ดูการ ชำระเงิน total นะครับ ทั้งหมดรวม ในระยะเวลา 360 งวดหรือ 30 ปีจะเป็น 6,475,144 บาท จุด45 สตางค์นะ อันนี้จากต้นทุน 3 ล้านนะครับ แล้วเราลองมาคำนวณดูนะครับว่า 6% ของ 3 ล้านจะเป็นเท่าไหร่นะครับ 6% ของ 3 ล้านนะครับ ก็คือ 180,000 นะครับต่อปีนะฮะ แล้วก็เอา 12 หารก็จะเป็นต่อเดือนก็คือ 15,000 ต่อเดือนนะครับ แล้วก็มาดูส่วนที่ ส่วนต่างนะครับ 15,000 กับ 17,986.51 นะครับ ส่วนต่างจะเป็นเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สัดส่วนจะเป็น 1.1991 เท่านะครับ แสดงว่า คิดเพิ่มจาก 15,000 ประมาณ 20% นะครับก็จะกลายเป็น 17,986 บาท 51 สตางค์นะครับ ตามภาพนะครับ ดังนั้นนะครับ 6% ตามแอปนะครับ แต่ ถ้า 6% จริงก็คือ 15,000 ต่อเดือนนะครับ แต่ ในแอปคำนวณได้ 17,986 บาท 51 สตางค์นะฮะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 7.195% นะครับ เราจะเอาตัวเลขนี้ไปเกี่ยวข้องกับ 72 นะครับ ครับตามภาพนะครับ เราเอา 72 ตั้งหารด้วยเปอร์เซ็นต์ที่คำนวณได้เมื่อกี้ก็คือ 7.195 เท่ากับ 10 นะครับ 10 ปีนะครับ เราเอาเปอร์เซ็นต์ที่ 7.195% มาคิดกับ 72 เนื่องจากเรามองก้อนเงินเป็นหลักนะครับ คือเงินที่ออกจากกระเป๋าเรานะครับ คือ 17,986 บาท แต่ละเดือนแต่ละงวดเป็นหลักนะครับ เงินก้อนที่ออกจากกระเป๋าเราเป็นหลักนะครับ ไม่ใช่ 6% นะครับ คราวนี้ลองมาดูตัวเลขนะครับ ถ้าอัตรากำไรอัตราดอกเบี้ยนะครับ เป็น 7.195% นะครับ เราคำนวณแล้วระยะเวลาคืนทุนคือ 120 หรือ 10 ปี 120 เดือนหรือ 10 ปีนั่นเองนะครับ มาดูการผ่อนนะครับแต่ละงวดนะครับ งวดละ 17,986 นะครับ 120 งวด เราจะจ่ายไปทั้งหมด 2158381 นะครับ อันนี้คือระยะเวลาคืนทุนที่เราคำนวณได้นะครับ ซึ่งถ้าเอาไปเข้าสูตรดอกเบี้ยทบต้นนะครับ เข้าสูตร Future Value นะครับ 10 ปีนะครับ ได้เงินเป็น 6 ล้านนะครับ 2 เท่าของ 3 ล้านนะครับ อันนี้คือที่เราคำนวณนะครับ ความหมายคือเงินต้นเงินกู้นะครับ 3 ล้าน พอถึงงวดที่ 120 นะครับ เงินสดที่ออกจากกระเป๋าเรา 2,158,381 บาทนะครับ แต่ตรงนี้คือจุดคืนทุนของเจ้าของเงินกู้นะครับ ถ้า 10 ปีเข้าสู่ดอกเบี้ยทบต้นแล้วผลประโยชน์เขาได้คือ 6 ล้านไปแล้วนะครับ กล่าวคือเจ้าของเงินกู้นะครับ ได้เงินสดคืนไปแล้ว 2 ล้านกว่านะครับ จาก 120 งวดแต่ละงวด 17,000 นะครับ แล้วก็ทรัพย์สินตัวบ้านนะยังเป็นของเขาอยู่ยังเป็นชื่อของเขาอยู่เนื่องจากเป็นการจำนองบ้านนะครับ กู้ซื้อบ้านแบบจำนองนะครับ และถ้ามองในทำนองดอกเบี้ยทบต้นแล้วก็คือเขาคืนทุนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นงวดหลังจาก 120นะ121 ไปจนถึง 360 งวดนะครับ ก็คือคนจ่ายนะครับ จ่ายกำไรหรือคืนต้นทุนให้ธนาคารไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่งวด 120 ก็เป็นกำไรของบริษัทนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นระหว่างนี้นะครับ ไม่สามารถผ่อนหรือผิดสัญญาบ้านก็เดินยึดนะครับ แล้วบ้านก็สามารถเอาไปขายทอดตลาดหรือขาย ต่อได้โดยที่ธนาคารไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ หรือในกรณีไปประมูลขายทอดตลาดนะคนที่มาซื้อต่อก็ อาจจะได้บ้านราคาถูกๆซึ่งได้เปรียบเข้าไปใหญ่นะครับ และถ้าผ่อนจนครบสัญญานะครับจะเห็นว่า เจ้าของเงินกู้นะครับ ธนาคารนะครับ ได้เงินเป็น2เท่ากว่าของ เงินทุนหรือเงินที่ให้กู้นะฮะ3ล้านเป็น6ล้านกว่านะครับ ดังนั้นคนที่กู้ธนาคารนะครับ ต้อง พยายามมองที่ตัวเลขเงินสดที่เราผ่อนไปแต่ละเดือนนะฮะเป็นเงินเท่าไหร่ ยิ่งจ่ายมากโปะมาก ก็จะยิ่งดีนะครับ ครับต่อจากนี้ไปเป็นตัวอย่างการคำนวณดอกเบี้ยตัดต้นตัดดอกนะครับจากตัวอย่างนะครับ เราเอาเงินต้นงวดที่2ที่เหลือนะงวดแรกตัด เงินต้นไป 15,000 นะครับ 6% ของ3ล้านนะครับ แล้วก็งวดที่2งวดถัดจากงวดที่1หักไป 15,000 แล้วก็เราเอาตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของเงินต้นในการคำนวณครั้งนี้นะครับ เงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยแล้วก็คูณจำนวนวันแล้วก็หารด้วย365คูณ100นะครับ365คือ1ปีนะครับ คำนวณดอกเบี้ยได้ 14,779 บาทนะครับ ไปตัดกับ เงินสดที่เราจ่ายแต่ละงวดนะครับ งวดที่2เหลือตัดเงินต้น 3,206 บาทนะครับ ครับนี่เป็นตัวอย่างการคำนวณดอกเบี้ยเพื่อ จะทราบว่า จะตัดต้นเท่าไหร่ แล้วก็ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างใบเสร็จนะครับหรือ statement ธนาคารที่ส่งมาให้หลังจากที่เราจ่ายค่างวดแต่ละเดือนนั้นเขาจะไม่มีตัว สะสมเงินสดที่ออกจากกระเป๋าเรา แสดงมาให้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องจดเอาไว้เองนะครับ เพราะการจ่ายแต่ละงวดบางงวดเราอาจจะจ่ายมากกว่า จำนวนเงินแต่ละงวดที่กำหนดไว้นะครับอาจจะจ่าย 20,000 30,000 50,000 เพื่อเราจะโปะ ให้ถึง ให้ปิดบัญชีเร็วๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจดไว้เองนะว่าเงินที่ออกจากกระเป๋าเราจ่ายค่าบ้านค่างวดไปแล้วเท่าไหร่ เร่งให้ครบตามสัญญาเร็วๆหรือ ให้เหลือต้น น้อยๆเร็วๆนะครับ ซึ่งยอดตรงนี้เราต้องจดไว้เองนะครับ statement ไม่แสดงให้เราได้เห็นนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบ คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ